สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบข่าวสารการอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมข่าวสารกันเลยค่ะธกสแจ้งกำหนดการโอนเงินส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครั้งที่สามสำหรับผู้แจ้งวันเก็บเกี่ยว งวดที่สอง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดที่สาม สิบหกถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดที่สี่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทั้งนี้จะโอนเข้าพร้อมกันวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในส่วนของข้อมูลวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตนะคะ การเตรียมโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีสาขาของอะไรมั่ง สาขากันทรลักษณ์จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย สาขากันทรารมจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบหก ราย สาขาขุขันธ์จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบแปด ราย สาขาขุนหาญจำนวน แปดพันสองร้อยสี่สิบสอง ราย สาขาถนนพระวิหารจำนวน เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ราย สาขาน้ำเกลี้ยงจำนวน ห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง ราย สาขาโนนคูนจำนวน ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ราย สาขาเบญจลักษ์จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ ราย สาขาปรางกู่จำนวน แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย สาขาพายุจำนวน ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย สาขาโพศรีสุวรรณจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย สาขาไพรบึงจำนวน เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ ราย สาขาภูสิงห์จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย สาขายางคุณน้อยจำนวน ห้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราย สาขาราศีสไลจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย สาขาวังหินจำนวน หกพันแปดร้อยสิบเก้า ราย สาขาศรีรัตนะจำนวน สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ราย สาขาศรีสะเกษจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ราย สาขาห้วยทับทันจำนวน ห้าพันสองร้อยยี่สิบแปด ราย และสาขาอุทุมพรพิสัยจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ รายนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ สวัสดีค่ะ